ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ ไปก็ เป็นกล้วยนะครับต่อไปภารกิจพี่พี่เป๊ปซี่ต่อไปนะครับยามเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะพาแม่ เอฟ ซี นะครับ ไปมอบคะแนนนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่ามีเชือกไหนกันบ้างนะครับ อ่ะพี่เป๊ปซี่อ้อนหน่อย อ้อนก่อนลูก กล้วยนะครับนี่อ้อนก่อน อ้อนเออ อ่ะ วับคำเดียวเลยนะครับสรุปว่าพี่เป๊ปซี่ของเราไม่ตกมันนะครับออกเดินก็ยังไม่ตกมันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ภารกิจของพี่เป๊ปซี่ต่อไปครับผมตามไปเลยครับ ครับเราก็มาถึง อีกหลังนะครับผมที่เพิ่งขึ้นเสานะครับผม อันนี้ครับเป็นน้อง น้องเนเปีย น้องเนเปียกับน้องจันเพนนะครับ ป้าจันเพนนะครับ น้องเพิ่งขึ้นเสานะครับวันนี้เรามาทางหมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับผม เราจะมา มอบคะแนนนะครับจากหลวงปู่หลวงปู่เตอร์นะครับหลวงปู่ วัดป่าชัยมงคลโคกค่ายนะครับแล้วก็คุณโคคาพร้อมทั้งคณะนะครับ อ่ะเรามาประเดิมหลังแรกเลยนะครับ เราจะให้คุณแม่เป๊ปซี่เป็นคนมอบให้ครับน้องเนเปียนะครับ
ยายนะ
นี่ครับ น้องก็เพิ่งอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับ ครับโอเคนะครับนี่ครับผม เรียบร้อยครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะขอบคุณพี่ๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณเช่นกันนะครับผม นี่ครับโครงการสร้างบ้านของน้องนะครับ เราก็จะไปต่อนะครับไปต่อที่ ที่ไหนนั้นเดี๋ยวฝากพ่อแม่ซีติดตามด้วยนะครับ อ่ะเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ครับน้องเนเปียนะครับจะน่ารักนะครับผม
เนเปียจ้าสวยขอบคุณแล้ว
อ่ะขอบคุณจ้านะเร็วเนเปียเร็ว
ขอบคุณหลวงปู่ด้วยลูก
โอ้เล่นแล้วนะครับเล่นดินเล่นทรายแล้วนะครับ
พ่อดิน
สวยนะครับน่ารักนะครับ เพชรผู้ป่ะ
ตัวเมียค่ะ
โอ้ตัวเมีย
จันเพนจ้าสวยหลวงปู่ด้วย จ้าสวยคุณพ่อคุณแม่จ้าสวยหลวงปู่ด้วย จ้าสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
ชื่อชื่อสั่ง
ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ
บ่ไหน
มาถึงก็ทำใส่เลยนะครับ อ่าแม่แม่พอ เอฟ ซี คงจะคุ้นๆนะครับ วันนี้เราก็ขึ้นมาทั้งหมู่บ้านยี่สิบหลังกันนะครับผม เรา เราเดินเท้าไม่ได้นะครับเราก็ต้องใช้รถนะครับเราเริ่มใช้รถแล้วนะครับ อันนี้เพื่อมามอบนะครับคะแนนนะครับผม ให้กับ นี่ <laughs> นกตึงเลยนะครับ พระสิริมงคลนะครับผมควานออสนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมนะครับผม พลายสิริมงคลควานออสนะครับ แล้วก็จะมามอบคะแนนให้ด้วยนะครับผม จากท่านหลวงปู่นะครับผม เมื่อกี้ ก็แวะน้องเนเปียแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภารกิจการให้น้ำของควานออสนะครับ ยังเจ็บขาอยู่นะครับผม ครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมา มาเยี่ยมควานนะครับ ควานออสถึงที่นะครับ ควานก็เจ็บขาด้วยนะครับ ก็จะมีควานเต้ยนะครับมาช่วยนะครับ อีกแรงนะครับผม เราก็ได้มาลุ้นด้วยนะครับวันนี้ ก็ เป็นภารกิจของลูกชายนะครับวันนี้พลายเป๊ปซี่นะครับจากหลวงปู่นะครับ ดูไปด้วยลุ้นไปด้วยนะครับ ท่านบอกให้มาทานนะครับ ท่านบอกว่านะครับท่านหลวงปู่ท่านบอกว่านะครับ ทานให้เป็นนะครับผม ถ้าทานเป็น ท่านจะมาอีกถ้าทานไม่เป็นท่านก็จะมานะครับสรุปแล้วนะครับ ท่านหลวงปู่เราไม่ทิ้งชาวช้างนะครับผมยังไงท่านก็จะคอยช่วยเหลือชาวช้างของเรา ไปตลอดนะครับผม วันนี้ก็จะพาแม่แม่ เอฟ ซี มาลุ้นภารกิจการให้น้ำของควานออสด้วยนะครับซึ่ง ยังเจ็บขาอยู่นะครับ หรือว่าวันนี้เขาจะยอมกินน้ำไหมนะครับ ก็ค่อนข้างจะระวังตัวนะครับช้างตกมันครับผม ครับขอเรียกให้ไปกินน้ำนะครับเอาแล้วครับ
มามา
อืมเนาะ เรียกให้กินน้ำก็ไม่ได้นะครับ
มามา ยังคุมเชิงอยู่
<laughs> เป็นธรรมดานะครับของช้างตกมันนะครับผม
ยังระแวงยังระแวง ให้ได้กระดูดหน่อย
อ
พอมีแรง
พอมีแรงครับพอขับน้ำมันออกไหมครับ
มาตั้งมา มามา เอาแล้วตั้งมา มามามา
เราจะทำยังไงอีกนะครับหูผึ่งนะครับแทงนะครับเห็นไหมแทงดึง
ตั้งมาตั้งมา ตั้งมาตั้งมาได้บุหรี่นี่มาไปมา มาเด้อไปเด้อ
เออจะดึงอีกแล้วจะดึงอีกแล้วโอ้โห
มามามาเด้อนี่ มาตั้งมาตั้งมา
น่ารักไหมครับแม่แม่ครับ <laughs>
เออเออ พอได้ครู
เป็นความน่ารักของช้างตกมันนะครับผม
ไม่มากก็สู้นะทำแค่นี้เลย
กลัวไหมครับกลัวครับผมถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ไม่กลัวนะครับ
มามา มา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 ตั้งมาตั้ง
ก็โดดเสทั้งวันได้ก็ไม่กลัวนะครับ
มามา เขามาไม่สุดสู้
<laughs> แต่ข้อดีของเขาคือควานออดบอกว่ามาไม่สุดโซ่นะครับ
มา เออ มามามา
ก็จริงนะครับ
มามา
ดูสังเกตที่โซ่ขานะครับจะไม่ตึงเลยนะครับ
ก็ทำที่ถูกหูมาตั้งมามามาตั้งมาตั้ง
ก็คือเขาแค่ทำใส่เฉยๆนะครับผม
ไปช่วยให้ช่วยมาตั้งตั้งตั้ง
แค่ทำใส่แบบระแวงระแวงนะครับ
ตั้ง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  ตั้ง
อ่ะกินน้ำครับพ่อพลายโอ้โห
เอ๊ะเกี่ยวกับละมั่งอยู่
ไม่ได้จะกินนะครับมันตั้งใจจะดึงใส่นะครับ
ยังลองดูก่อน ไปจะกินนาน ลีลา
ลีลาครับควานออดบอกว่าลีลานะครับ
เช็คดูก่อน
คลิปนี้สงสัยจะยาวหน่อยนะครับนี่วันนี้
สองวันแล้วนี่วันที่สามนี่กินให้หรือเปล่าครับนี่
อ๋อวันวัน วันที่สามหมดนี่
ครับเอ๊ะแม่ไว้เด้อไอ้ตัก เจ๊ลองแล้วอย่างนี้นะ
ยังไม่กินน้ำนะครับที่เขา
นี่วันที่สามแล้วครับนี่
ตักน้ำนั่นคือเขาจะดึงน้ำเข้าไปหาแล้วก็จะแทงใส่นะครับ
ตั้งมาตั้งมาตั้งมา จะทำใส่ครับมามาตั้งมา มานะ มาเด้อไปอู้เอ้ยบ่นี่ ได้น้ำบ่เอ้ย
ดูนะครับจะกินอีกไหม
เนาะ พอได้ตัวของ
คือ การตกมันนี่ก็คือเขาจะระแวงสมดทุกอย่างนะครับผม
โอ้ย ตกหนักแล้วก็จะเวงครับระเวงหนัก
ยิ่ง ครับยิ่งคนเยอะเขายิ่งระแวงนะครับ
ตกหนักยิ่งระเวง
ครับ แต่ ความมั่นใจ
พอได้อุ่นใจครับไม้ยาวๆ
มี <laughs> แต่วันนี้ก็
เอาเรื่องได้นึง
มาดูผมดูโซ่แล้วก็อุ่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
มาตั้งมามามา อ่าฮะฮะฮะ
ดูจากโซ่ดูจากอะไรแล้วก็อุ่นใจนะครับโซ่ใหญ่นะครับ
ฮะฮะ
อะไรก็ใหญ่นะครับ
เอ้ยไว้เด้อเนี่ยอู้มามามา
ไม่ต้องมาทักทายผมครับ
มามา ไปวะ
ผมมาเยี่ยมครับผมมาเยี่ยมครับ ไม่ต้องโชว์ครับ
ไอ้ปลอ
<laughs> อีกรอบ
อันลอกลังเออปลองก็โตเลยเวลาลัง
นี่คือบีบน้ำมันให้ออกนะครับ
ไอ้ปลอย ไอ้ปลองก็โตเลย เออลอกลังเนาะเอา
เมื่อกี้น้ำที่ลึงไม่ออกนะครับพอเรามาถึงดูน้ำที่ลึงครับหยดแล้วนะครับ
เป็นการกระตุ้น
อืม ก็คล้ายๆกับเรามากระตุ้นให้เขาออกดีนะครับ
มามาตั้งมามาเดี๋ยวไปบุ๊ มาตั้งมา มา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 ไม่ได้นะโอ้ยบางไงแล้วเนาะ จ้ากับเรียบเลยวัว
เดี๋ยว
จ้ากับเรียบเดือดมาตั้งมา
รอดูเขากินน้ำนะครับ
มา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 ตั้งมาตั้ง ตั้งก็ตั้งตั้งสูงมาตั้งมาตั้งมาตั้งตั้ง ตั้งตั้งตั้ง
จะยอมกินไหม
ตั้งตั้งตั้ง ตั้งมาตั้งสูงบนตั้งบนตั้งมาตั้ง ตั้งบนสูงบนบนตั้งสูงบน สูงบนตั้งมา
อืมไม่กินหรอกครับถ้าอย่างนี้
ตั้ง
ว่าแล้วครับ
เอ๊ะแกก็นั่ง เดี๋ยวนั่งก้อยเราไม่เดี๋ยวแก ตั้งก็ตั้ง เออตั้งสูงบนบนสูงบน เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้ดีบุญเออ ตาน้ำตัว มันว่านี่เดี๋ยวมันกินกินนี่ตั้งสูงบน เดี๋ยวมันดูกินนี่หรอก เล่นน้ำมันเยอะ ยังอุ่นใจนะกินต้นกล้วยให้
อ๋อควานบอกว่ากินต้นกล้วยนะครับ
ครับถ้าเขาไม่กินต้นกล้วยให้
อืม
คือหนักใจอยู่ครับ
ครับ ช้างตกมันนะครับถ้าไม่กินน้ำได้กินต้นกล้วยก็ยังดีนะครับผม
ต้นกล้วย พอบรรเทาอยู่
ครับ
ยังมีข้อดีอยู่เขาไม่มาสุดสู้นี่แหละครับ
ครับ
ยังอุ่นใจอยู่
ใช่ครับ
ถ้ามาสุดโซ่นั้น หนักใจอยู่ ถ้ามาสุดสู้เขาก็คูไปอย่างนั้นแหละครับ
ไม่เป็นไรพานเต้ยผ่านมาเยอะแล้วครับ
ว่า
พานเต้ยผ่านมาเยอะครับ แล้วพานเต้ยไปเล่นกับหนุ่มเสกอีก
เวลาเขาดูดใส่แต่ละทีนี่หัวใจของเรานะครับ
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ควานช้างนะครับก็ตุ๊บตับตุ๊บตับทุกทุกทุกท่านนะครับผมแต่ตุ๊บตับตุ๊บตับคือจะสู้นะครับ
ชนะ
คือก็พอรู้เชิงอย่างนี้เขาก็จะสู้นะครับ อะไรที่สู้ได้เขาก็จะสู้ถ้าสู้ไม่ได้เขาก็ต้องถอยก่อนนะครับ แต่ถามว่า ใจเต้นไหมเต้นนะครับ ไม่ว่าใครนะครับ
ทุกวันก็เต้นทุกวัน
ใช่ครับก็มีระทึกก็เป็นยาบำรุงหัวใจของควานไปอีกอย่างนะครับ
เต้นร้อง
ก็เหมือนเหมือนยาบำรุงหัวใจนะครับ ทำให้หัวใจเต้นดีนะครับ เต้นเร็วอย่างนี้
สูบเลือดสูบชีพ
กี่นาทีแล้วนะ
สงสัยคลิปวันนี้น่าจะมาจบที่ พลายสิริมงคลแน่ๆครับวันนี้นะครับ ก็คืออยากให้แม่ๆสีดูแล้วก็ ลุ้นนะครับดูแล้วก็ ดูเขานะครับ การตกมันนะครับผม แล้วก็วิธีการให้น้ำให้ท่านะครับ
ตอนนี้ยังอุ่นใจครับมีต้นไม้บังนิดหนึ่ง
ครับควานออดบอกว่ามีต้นไม้อย่างนี้อุ่นใจนะครับผม
ใจครับ ไม่บังต้นไม้
ว่ายังไงถ้าเขามาจริงก็ยังมีต้นไม้ให้เราหลบได้นะครับ เพราะว่าถึงโซ่ถึงงาเขาจะไม่ถึงต้นไม้แต่มือเขาเกินต้นไม้มานะครับ มือ เราก็ยังหลบได้นะครับ ครับเราก็มาทำภารกิจของเราต่อนะครับ
มามา
ก็คือ
มามา
มามอบคะแนนให้กับควานออสนะครับ ผมนี่ครับ จากท่านหลวงปู่นะครับ ผม
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับควานออสยังเจ็บ
ล้ม
ยังเจ็บขาอยู่นะครับ ก็คือเป็นค่ายานะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่าขนมเด็กๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับควานออสนะครับ กับพลายสิริมงคลนะครับ ตกมันนะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมแวะขึ้นมาหาควานออสถึงที่นี่นะครับผม
ไม่ได้ค่อยมีเวลากัน
ครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาหานะครับ
ไม่ได้เจอ
เวลาไม่ตรง
นี่ครับ
งานงานยังเยอะงานต่างคนต่างเยอะ
กัน
ครับ
ทำธรรมดาเหรอครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาดูพลายสิริมงคลนะครับ วันนี้มาเยี่ยมพลายสิริมงคลกับการ ให้น้ำนะครับ ผม เราก็จะจบคลิปไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผม ก็ขอบคุณนะครับ คุณโคคานะครับ ท่านหลวงปู่นะครับ วัดป่าชัยมงคลโคกค่ายนะครับ แล้วก็หลวงปู่เตอร์นะครับ แล้วก็คณะนะครับ ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ที่รักและเอ็นดูเราชาวช้างนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ รักคิดถึงห่วงใยครับ ผมสวัสดีครับควานรถครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ